โอ้แต่สบายมากกระจอกจัดแค่นี้จริงๆขับรถอะแต่เป็นรถเล็กไงมันช้า แบบหมดปอกเลยนะหมดปอกเลยร้อยนิดนิด เคยขับสองห้าสองหกกันเนาะอย่างว่า หาเย็นๆกินก่อนไง
ลิมาของเราเจอเคสแบบนี้ทุกวันทุกวันเข้าก็ ปงแล้วเห็นไหมลิมาเราปงแล้วใกล้จะลาบวชแล้วลิมา
อันนี้ดีจริงหายใจไม่ออก โอเคเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ
เก่งเลยรัสเซียหลังตลออยู่แล้วสิ
โทรโทรแซงแหลกร้านหมดอ่ะ
น่าจะอยู่อยู่นะไม่มั่นใจเหมือนกันไม่มีข้อมูลครับบอร้อยด้วย
อ่างทองแล้ว เดี๋ยวใกล้แล้ว ใกล้อ่างทองแล้วน่ะไม่จะออกจากอ่างทองแล้ว
ลงสี่สี่ได้เฝ้าละสี่สี่สี่ศูนย์เนี่ย
ผมไม่มีข้อมูลเรื่องนี้เลยครับป๋าบอร้อยด้วยครับ
ว่าจะทำงานนี้นะ สูบบุหรี่ไม่ค่อยได้ แต่ตั้งใจเลิก
ยังอยู่ยังอยู่
ตั้งใจเลิกพวกเมียอยู่
ยังอยู่แต่ไม่ต้องเฝ้าแล้วถูกต้องใช่ไหมครับ
จะได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ก็ลดลงแน่นอน เพราะอยู่ในอาคารสนามบินสูบไม่ได้หรอก เดี๋ยวโดนด่า เราออกเวรก็สูบไม่ได้นะอย่างทรมานแย่
กินง่ายเนาะ บ้านมันบ้านเมืองมันนี่ไม่ปกติครับเนี่ย
ค่อยหัดไป โอเค แค่นี้ก่อน ติดตามได้ครับสำหรับใครติดตามนะ ช่อง YouTube เบิร์ดฮานะก็จะรีวิวลงเรื่อยๆเป็น อี พี พี ไป โอเคครับสวัสดีครับผม